ที่อยู่ต่างพื้นที่ต่างตำบลหรือว่าต่างอำเภอนะครับที่ อาจจะยังสื่อสารยังไม่ถึงนะครับ ก็ถ้าพวกเราสื่อสารผ่านช่องทางไลน์ Facebook หรือว่า โทรศัพท์หรือว่าช่องทางต่างๆ ที่สามารถจะเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆพี่น้องนะครับที่อยู่ต่างพื้นที่เราที่นอกเหนือจากตำบลบัวลอยและใกล้เคียงนะครับ ก็ให้มาเที่ยวงานนะครับ ชมทุ่งดอกปอเทืองบานที่บ้านบัวลอยนะครับ ก็ฝาก ทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงนะครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมานะครับ ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับบานที่บ้านบัวลอยนะครับ ถือว่าเป็นสโลแกนนะครับลุงยันเนาะ
ครับนะฮะก็มานมัสการนะฮะกราบไหว้หลวงพ่อมรขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับมาเที่ยว
ครับ สื่อหลายสื่อนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการหรือว่าพัฒนกิจสุนทรนะครับ
ครับผม
ซึ่งท่านเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับที่ของเรานะฮะ
แล้วท่านก็จะมอบความเป็นสิริมงคลให้กับพวกเราด้วยทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้และต่อไปจนกระทั่งถึงองค์การบริหารส่วนตำบลคือท่านนายกทวีศักดิ์อยู่ถาวรและก็สมาชิกองค์การบริหารส่วน
อ๋อ
ก็มาด้วยความตระการตานะครับมาด้วยความ น้ำหนึ่งใจเดียวกันที่จะมาดูนะฮะทุ่งปอเทืองของเราที่เป็นวิสัยทัศน์ของท่านนายกทวีศักดิ์อยู่ถาวรนะครับผมก็ทีมงานผมฝ่ายปกครองก็ได้ออกแรงช่วยนะครับท่านนายกก็ support เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆครับและ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับของตำบลบัวลอยก็เดินอยู่ไหนนะครับท่านนายอำเภอก็เดินเยี่ยมชมพวกเราครับท่านนายอำเภอทศพลครับนี่ก็มาถ่ายรูปนะครับก็ประกอบด้วยการค้าขายนะการผลประกอบออกมาก็ผลสำเร็จออกมาก็คน
เรียนท่านกำนันอภินันท์วงศิลานะครับ ท่าน เลขา วัชรพงศ์ภูวิจิตรสุวรรณนะครับ หรือ ท่านสสมิ้งนะครับ แล้วก็ท่านสจสมบูรณ์รัตนสมอางนะครับ และท่าน ฝ่ายปกครองนะครับรวมทั้งท่านสมาชิกสภานะครับฝ่ายบริหารและก็พี่น้องประชาชนทุกคนเลยนะครับที่มาวันนี้นะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมได้พูดไว้ตั้งแต่ที่ผมก่อนที่จะมาเป็นนายกเก่งนะครับผมบอกว่าผมจะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวตำบลบัวลอยของเรานะครับใกล้เพราะฉะนั้นถ้าเราดักผู้คนก่อนที่จะไปสิ่งเหล่านั้นได้เราจะทำเม็ดเงินให้กับตำบลบัวลอยของเราอย่างมากมายนะครับบริหารส่วนตำบลบัวลอยมอบให้กับนายกเก่งนายกเก่งก็เอามาเนรมิตให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ
น้องประชาชนชาวตำบลบัวลอยที่รักทุกท่านครับในวันนี้ผมรู้สึกมีความยินดีนะครับที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด ทุ่ง ดอกปอเทืองของ ตำบลบัวลอยในวันนี้นะครับที่ผมต้องใช้คำว่าของตำบลบัวลอยวันนี้นั่นเป็นเพราะว่างบประมาณในการดำเนินการในวันนี้ ดำเนินการจากการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวตำบลบัวลอยโดยการนำของท่านนายกทวีศักดิ์อยู่ถาวรหรือว่านายกเก่งนะครับไม่ได้ใช้เงินของทางราชการเลยแม้แต่บาทเดียวเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวตำบลบัวลอยโดยมีท่านเจ้าอาวาสวัดบัวลอยได้เป็นที่ปรึกษาแล้วก็มอบที่ธรณีสงฆ์แห่งนี้ให้เป็นที่ใช้ประโยชน์ของพี่น้องชาวตำบลบัวลอย จริงๆแล้วผมได้ให้ เคยคุยกับท่านนายกเก่งไปก็ไม่รู้ว่าท่านนายกเก่งจะสามารถต่อยอดได้แบบนี้นะครับเนื่องจากว่าภายในสิ้นปีนี้เราก็จะเปิด จำนวน จุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์นะครับทั้งหมด 66 กิโลแรกก็จะมีด่านบัวลอยอยู่ด้วยผมคิดว่าพี่น้องชาวกรุงเทพถ้าได้ดูหรือว่าติดตามภาพข่าววันนี้หรือว่าพวกเราได้ช่วยกันนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับก็จะต้องพี่น้องเวลามาจากกรุงเทพก็จะลงที่ด่านบัวลอย ก่อนที่จะผ่านจุดนี้นะครับไปอำเภอหนองแซงไปตลาดต้นตาลเสาให้นะครับซึ่งพวกเราก็ได้คุยกันมานานนะครับแต่ท่านนายกเก่งก็สามารถดักจับความคิดผมได้แล้วก็นำมาต่อยอดผมเชื่อว่าถ้าตรงนี้ถ้าทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวดีๆนะครับก็คงไม่แพ้ตลาดต้นตาลซึ่งก็เปิดเฉพาะวันเสาร์เหมือนกัน
3 2 1 ครับ พิธีเปิด
พี่น้องนางรำครับยืนเรียงแถวสวยงามครับ
เพลงแรกนั้นเป็นเพลงรำวง บัวลอยครับ
รำวงตำบลบัวลอยยังคอยคู่ออกมาโค้ง บัวลอยเก่าโอเจ้าเย้ายวนตาบัวลอยกลางนาหน้าวานปนามอ้อยยังคอยคนนอกมาโค้งออกมาลำเอ้าโค้ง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 เอ้าโค้ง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 บัวลอยยังคอยคู่ออกมาโค้งสวยเอ้ยแม่ โกงชวนให้คนหลงลงมาบัวลอยชวนให้คนหลงลงมาบัวลอยหมดบัวลอยรอบหน้าอย่าปล่อยให้คอย
เพลงที่สองนี้เป็น
รีฟ้าของ สาวก็สวยโส สวยบาดใจบาดตา สาวอำเภอแก่งคอยก็สวยไหม สาวอำเภอหนอง
ขอกราบเรียน
ขอเรียนเชิญที่
พี่น้องทุกท่านนะครับ
เวทีกลางตรงนี้นะครับก็ขอกราบเรียนครับท่านนายอำเภอ
สิ่งที่เราได้ดำเนินโครงการในครั้งนี้นะครับ
นะและคณะทีมงานของท่านหัวหน้าส่วนราชการ
ก็ต้อง บอกตรงว่าเราทำเพื่อพี่น้อง
นะครับก็ขอ
ชาวตำบลบัวลอยโดยเฉพาะเลยนะครับ
ที่เคารพด้วย
เราทำด้วย ทำแหล่งท่องเที่ยวให้กับ
เดินบนสะพานได้เลยนะครับท่านผู้เกียรติเขาบอกว่าจะพิธีเปิด
พี่น้องชาวตำบลบัวลอย เพื่อจะได้สร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลบัวลอยของเรานะครับ
ไปกลางขึ้นฝั่งอายไม่ต้องอายครับ
การทำแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้เพื่อดึงดูด
อายครูไม่รู้วิชาอายภรรยาไม่มีบุตรเขาว่างั้น
ผู้คนนะครับให้เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่
จริงไม่จริงไม่รู้
ของตำบลของเรา
เพราะฉะนั้นก็ขอกราบเรียนครับท่านผู้เกียรติที่เคารพครับนะก็ขอ
แล้วก็พี่น้องจะได้ทำมาหากินนะครับจะได้มีเอาของ
ขณะนี้นะฮะพวกเรา
สินค้าโอท็อป สินค้าต่างๆ ในตำบลมาจับจ่ายเอามาขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวนะครับ เพื่อลดภาระของภาครัฐ
ขอกราบเรียนครับ
ที่ไม่ว่าจะเรื่องปัญหายาเสพติดและเรื่องอื่นๆนะครับ
ท่านนายอำเภอของเรานะท่านนายอำเภอ
ที่สิ่งที่ท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นทุ่งปอเทืองนะครับซึ่งเราได้ทำเป็นปีแรกนะครับ
ยบุตรนะครับ ท่านได้ให้ความเมตตา ตำบลบัวลอย
แล้วเราก็
ท่านก็จะนั้น
จะเปิด
มาร่วมในพิธี
จนสิ้นสุด
นะฮะ
เดือนมกราเลย
เขาเรียกว่าเปิด
แล้วก็เราจะทำโครงการอย่างนี้ต่อเนื่องไปตลอดปีนะครับ
ท่องเที่ยวแห่งใหม่ และเป็นจุดแลนด์มาร์คของตำบลบัวลอย
พอถึงหน้า
นะครับนั่นก็คือทุ่ง
ทุ่งข้าวก็จะเขียวขจีนะตรงนี้นะครับ
ปอเทืองบานของเรา
ไม่ว่า
ในช่วง
พอหมดหน้าข้าวเราก็จะปลูก
การของวันนี้
ดอกไม้พันธุ์พืชอื่นๆ
เราก็จะ
เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็จะสร้างเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของตำบลบัวลอยเลยนะครับ
มีดนตรีทุกวันเสาร์จนกว่า
ขอเชิญทุกท่านนะครับที่อยู่ในละแวกนี้
หมดเดือนกุมภาพันธ์ ช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์
มาท่องเที่ยว ในตำบลบัวลอยของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องในตำบลบัวลอยที่ช่วยร่วมแรงร่วมใจกันในทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะครับ
เราจะมีเพลงเพราะๆอย่างนี้ทุกวันนะครับทุกวันเสาร์
กี่ไร่ครับทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินธรณีสงฆ์นะครับ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพัฒนกิจสุนทรท่านได้มอบให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลบัวลอยดูแลนะครับ ทั้งหมดรวมแล้ว 20 ไร่นะครับ เราปลูกเต็มพื้นที่นะครับ แล้วเราก็จะทำโครงการ เรื่องของการท่องเที่ยวตลอดไปเลยนะครับ ขอแจ้งเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของสิ่งที่ท่านได้เห็นอยู่ทุก ทั้งหมดนี้นะครับ เราได้รับแรงร่วมมือร่วมใจนะครับ จากพี่น้องชาวลงไม้นะครับที่เข้ามาทำมาหากินในพื้นที่ตำบลบัวลอยนะครับ บริจาคไม้ให้เรามาทำสะพาน มาทำสิ่งต่างๆ ที่ท่านเห็นนะตอนนี้ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากฝ่ายปกครองนะครับ แล้วก็ฝ่ายบริหารนะสมาชิก และก็พี่น้องประชาชนชาวตำบลบัวลอยทุกท่านนะครับ มาช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในตำบลบัวลอยของเรา อย่าลืมนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชม ทุ่งดอกปอเทืองบานณบ้านบัวลอยเชิญนะครับ ทุ่งปอเทืองนี้ บานอยู่ที่หมู่ 10 บ้านบัวลอยนะครับ